ทำอะไรก็อย่าทำเพื่อ เพื่อถ่ายภาพทำเพื่อออกงานแล้วก็จบเนี่ยประเทศไทยชอบเป็นแบบนี้ วันนี้นายกสั่งจัดตลาดตลาดอะไรต่างจัดงานแสดงสินค้าอะไรแล้วแต่ไม่ใช่จัดให้ผมดูผมไม่อยากดู จัดให้คนเขาดูจัดให้แมทชิ่งให้คนประกอบการกับผู้ผลิตเข้ามาตลาดเข้ามาไอ เอส เอ็ม อี มาธนาคารมามันจะเจอทีแล้วไปทำให้จบๆนั่นจัดงานต้องเป็นแบบนั้น นะ อย่าจัดให้ผู้บัญชาดูแล้วก็ไม่ได้แหละ นะ เข้าใจนะเข้าใจกันนะ พูดเยอะแล้ว เดี๋ยวได้พูดต่อถ้าเวียนหัวปวดพูดทั้งวัน ขอให้ทำอย่างที่ผมพูดสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วเจริญแล้วบ้านนี้นะพูดเยอะตายไป นะฝากไว้อันหนึ่งตื่นเช้ามา ยังไม่ต้องมองตัวเอง มองเองใส่กระจก ผู้ชายก็ใส่เสื้อผ้าหลุดซิปเรียบร้อยก็พอแล้ว นะไม่ต้องแต่งหน้าจนนวลทาครีมเทอมก่อนออกบ้านไม่ต้องอะ คิดว่าจะทำอะไรเรียนหนังสือวันนี้ได้อะไรมาอยากได้อะไรวันนี้เรียนหนังสือตั้งตัวเองไว้ถ้าทำงานก็มองไปข้างหน้าว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรให้เพื่อคนอื่นข้าราชการ จะทำให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนั่นแหละคือความภาคภูมิใจของท่าน ถ้าคิดแต่ตัวเองเนี่ยมันก็ได้แค่ตรงนี้ถ้ามองไม่พ้นเท้าตัวเองมันก็ได้ตรงเท้าตัวเองอยู่แหละ มันคิดอะไรไม่ออกครับเพราะตัวเองจะต้องไปเกี่ยวข้องหมดจะได้อะไรไหมจากตรงนี้ไหม คิดไปข้างหน้ามองไปไกลมองหาคนยากจนให้ได้ข้างล่าง จะทำไงกับเขานะสามอย่างประเทศไทยเดินหน้าไปไม่ได้หนึ่งติดกับดักรายได้ปานกลางด้วยเทคโนโลยีด้วยทรัพยากรมนุษย์ไปหามา สองด้วยอะไรประเทศไทยวันนี้สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นคนแก่มากขึ้นเริ่มแก่มากขึ้นสา งบในการดูแลเรื่องสาสาธารณูอะไรสาธารณสุขมากขึ้น นะจะทำยังไง เงินที่จะต้องใช้จ่ายการลงทุนมันก็ลดลงหมดการศึกษาก็ใช้ไอ้นี่ก็ใช้รายได้ไม่เพิ่มข้อหนึ่งไม่เพิ่มข้อสองจะไปทำได้ไหมนั่นแหละปัญหาของเรา แล้วเราก็ถอยหลังไปเรื่อยถ้ามันยังประชานิยมเยอะๆกันอยู่แบบนั้นไม่ได้ สามเรื่องอะไร ทรัพยากรมันน้อยลงทุกวัน ป่าน้อยน้ำน้อยดินน้อย นะทุกอย่างมันแย่ไปหมดอะ ถ้าสามอย่างแก้ไม่ได้ก็ไปไหนไม่ได้ เอาตัวไม่รอดประเทศไทยนะและข้อสำคัญคือตัวของตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองนะครับก็วันนี้ก็รบกวนเวลามาพอสมควรอยากพูดอะอยากพูดให้เด็กๆฟังไม่รู้ฟังทันหรือเปล่า นะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ฝากฝากพวกเราด้วยนะขอขอบคุณนะครับโครงการจัดนิทรรศการสื่อสารคดีเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเจ้าบรมราชินีนาถซึ่งจัดโดยสำนักนายกนะครับท่านรัฐมนตรีสุพันธ์แล้วก็ช่วยกันแล้วก็คณะ อะไรคู่สมรสนะคู่สมรส นะเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวไปทำจะปรับรัฐมนตรีหรือยังไหนผมไปแล้ว ไอ้ที่พูดนะไม่สนใจหรอกเชื่อเถอะ นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนะทำให้ต่อเนื่องแล้วก็มีการมีวิทยากรเพิ่มเติมไหมนะครับมากกว่านี้นะแล้วทำให้สื่อให้เรามีสาระมีเป็นประโยชน์แล้วรู้ต้องรู้จริง อย่ารู้แบบเผินผิวเผินรู้ให้มันรู้จริง รู้แบบเป็ดก็ยังดีเป็ดมันรู้ว่ายน้ำก็เป็นใช่ไหม บินก็ได้ใช่ไหมแต่มันบินเตี้ยๆว่ายน้ำก็ไม่จมน้ำ ก็ดีกว่าไม่เป็นอะไรเลยแล้ว ตกน้ำก็จมน้ำ ไม่ใช่รู้แบบเป็ดไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็รู้แบบเป็ดขยันแบบไก่ใช่ไหม เออ แล้วค่อยเป็นมนุษย์มนุษย์เนี่ยมันคิดเยอะ นะเพราะฉะนั้นต้องคิดมากๆอย่าคิดง่ายๆสบายๆไม่เอานะวันนี้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อประเทศอันเป็นที่รักยิ่งของเราเพื่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ประชาชน ของเรานะพวกเราไม่ได้มุ่งหวังอะไรที่บอกพ่อๆด้วยนะ บอกพ่อด้วยช่วยกันหน่อยนะ เราน่าจะดีขึ้นนะถ้ายังยังไม่ดื้อกันนะก็นะ โอเคนะมีใครสงสัยจะถามอะไรไหมลูก ถามไหม เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน นะวันศุกร์ก็ได้ข่าวเปิดปิดทีวีหนีไปเยอะนะเดี๋ยวเดี๋ยว ระวัง วันหลังก็สอบจะสอบ อุตส่าห์พูดแทบตายปิดทีวีหนีได้ไง นะนะมีสาระฟังให้ดีนะนะ ไอ้ไม่สาระไม่มีสาระฟังอยู่นะดูจนตาจะแฉะแม่ป้าแยมป้าแยมตายยาง ฮัลโหล เอาละมันอินอย่าอินบ้างนักแล้วกันมันละครละครคือละครบันเทิง นะมีสาระบ้างพอควร นะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่อะไรอิจฉากันโกรธกันเกลียดกันนะเรื่องความรักความใคร่อะไรก็ว่าไปลุงไม่ได้ไปต่อต้าน แต่ต้องดูเป็นสาระนะ นะ ป้าแยมป้าแยมยังหนีลุงไปแล้วเลย สู้วันศุกร์ลุงไม่ได้ตายไปแล้วหนีไปก่อน เรื่องอื่นมาแทนนะ โอเคนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณคู่สมรสอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้การทำงานนี้เป็นผลสำเร็จแล้วก็เป็น เป็นอะไรล่ะอืม เป็นอะไรอ่ะคือไม่ได้พูดที่เขาเขียนเนี่ยก็เลยงงกันหรอ คือให้เป็นสิริมงคลกับทุกคนที่ร่วมกันทำงานนะสิ่งที่พระองค์ทำนั้นก็คือ พระบารมีท่านแผ่ไพศาลมาถึงทุกคนใครทำดีก็ได้ดีใครไม่ทำท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะฉะนั้นแต่มันทำแล้วเกิดประโยชน์คนอื่นก็โอเคละอย่างน้อยเกิดคนอื่นเกิดกับตัวเราพอแล้วนะอย่าไปคิดว่าไม่ทำดีกว่าทำอะไรเงี้ยนะขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคน
ครับกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
สวัสดีครับ พัชระ พูลเจริญภักดี ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ การมาของหลิวจงอีเนี่ยทำให้ผมเข้าใจว่า ถ้าคนดีได้ปกครองบ้านเมืองมันเป็นยังไงครับ การปฏิบัติหน้าที่ของมิสเตอร์หลิวจงอีหรือหลิวจงอี้เนี่ยนะผู้ช่วยรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งรัฐของจีนเนี่ย ทำให้ผมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงรเก้า ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองครับ พ่อหลวงรสิบสืบสานรักษาต่อยอด มีคำถามว่าทำไมนะทำยังไงนะ ประเทศไทยถึงจะได้มีคน การเมืองหรือการน้ำดีอย่างหลิวจงอี หรือหลิวจงอี้นะฮะ ท่านก็ต้องไปพิจารณาวิเคราะห์เอาเองนะครับเพราะว่า เรื่องจีนเทาทุนเทาขายบ้านแถมสัญชาติเนี่ย ลุงตู่ออกมาพูดคนเดียวตอนเป็นนายกครับ เราก็มานั่งเสวนากัน ก็พบว่าลุงตู่ปฏิวัติคนเดียว เมื่อลุงตู่ปฏิวัติคนเดียว ลุงตู่ต้องสู้กับเรื่องราวไม่ดีคนเดียวครับ ปัจจุบันท่านขึ้นหิ้งไปแล้วผมสัมผัสเรื่องนี้ กรณีปีห้าเก้าเนี่ยผมชี้จับคนที่แอบอ้าง ผู้ใหญ่ในคอสอชอและลุงตู่นะฮะ ล่อซื้อด้วยเงินผมเองคดีจบไปแล้วแต่ผมยังไม่ได้เงินของกลางคืนแล้วก็ตัวผู้มีอิทธิเดชกลั่นแกล้งมาโดยตลอดจนถึงวันนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้คือการเป็นคนไทย ที่อย่างน้อยได้สัมผัสคนดีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตหัวหน้าคอสอชอครับ แล้วเราก็คิดถึงคนดีที่ชื่อพี่ไหม พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะ เขียนมาเลยนะครับผมสัมผัสชื่อนี้นะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์วปอห้าเก้าครับรุ่นเดียวกับพี่ติ่งพลเอกสันติพงศ์นะอดีตเสนาการทหารบกคนดีครับ พี่ใหม่เป็นคนดีมากเป็นตำรวจน้ำดีมากที่เราจะคิดถึง เช่นเดียวกับพี่ป๋อพลเอก ชินภัทรสารสินนะฮะ เรื่องราว ที่เละเทะตุ้มเป๊ะตามที่ปรากฏเป็นข่าว ของพ่อค้า ตามแนวชายแดนแม่สอดชายแดนพม่าเนี่ยครับ แม่สอด เป็นอำเภอติดแนวชายแดน มีท่านนายอำเภอแม่สอด นะฮะมีผู้กำกับสภ.แม่สอด มีกองร้อยตชดมีหน่วยทหารมีชุดเฉพาะกิจ มีอะไรต่างๆมากมายมีนักการเมืองท้องถิ่นมีนักการเมืองระดับชาติ และมีนักการเมืองที่ครอบครัวค้าขายตามแนวชายแดนไทยพม่าบางครอบครัวด้วยมีพ่อเลี้ยงนั้นพ่อเลี้ยงนี่ ก็ว่ากันไปครับ ผมเรียนมาแล้วนะครับประเทศไทยเคยมีการทำไม้ชายแดนไทยพม่านะฮะ เคยมีศูนย์หน่วยการร่วม เคยมีศูนย์ประสานงานชายแดนไทยพม่า ฝั่งไทย ครับ และเรื่องราวของแรงงานพม่าแรงงานเถื่อนก็ปรากฏมาหลายสมัยครับ แต่ที่ลุงตู่เป็นนายก แปดเก้า ปีนะ ท่านเพิ่งมาคุมตำรวจในตอนหลังนะฮะตอนแรกใครคุมผมไม่รู้ผมไม่ได้ศึกษานะครับ มาเห็นตอนหลังที่ลุงตู่เชียงปีคนไม่ดีแล้วก็ องคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นนายกก็มาพูดเรื่องขายบ้านแทนธรรมชาติขายบ้านโน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ แต่สิ่งที่ลุงตู่พูดก็ ปรากฏชัดโดยการพิสูจน์ทราบของ หลิวจงอีหรือหลิวจงอี้ เห็นไหมฮะคนจีนก็ให้ความสำคัญกับการปราบทุจริตคอร์รัปชันครับ และประเทศจีนก็ไม่ให้มีขยะพิษ ไปตั้งโรงงานอะไรพลาสติก พิษอะไรพิษไม่มีนะฮะ ตื่นเถิดชาวไทยตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดพี่น้องที่รักทั้งหลายนะฮะ ร่วมกันปกป้องประเทศชาติจากนักการเมืองอุบาทบางคนประเภทบางหมู่บางเหล่าบางชนิดนะฮะ อย่าไปหลงไหลกับวาทกรรมครับ ในที่สุดเนี่ย ความจริงก็ปรากฏ ฝีแตกหนองแตกไหลเยิ้มเละเทะเละตุ้มเปะนะฮะ แต่โชคดีสะดุดข่าวแม่ทัพภาคสอง ไม่ยอมเขมรนะครับ แม่ทัพภาคสองไม่ยอมเขมรนะฮะอันนี้เป็นกำลังใจให้แม่ทัพภาคสอง แม่ทัพภาคสองส่วนหน้าผู้อำนวยการรักษาความ มั่นคงภายในภาคสอง เช่นเดียวกับให้กำลังใจท่านแม่ทัพภาคสาม ทัพภาคสี่และแม่ทัพภาคหนึ่งนะฮะ อันนี้คือความ เป็นจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ ปัญหามัน เละเทะสะสมมากี่ปีเราต้องเอากันจริงครับ สภาความมั่นคงต้องออกมาพูดเรื่องนี้อย่างจริงจังนะอย่างน้อยก็มีอดีต เลขาสมชนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม พลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์ครับ เคยเป็นเลขาสมชปัจจุบันท่านเป็น รัฐมนตรีช่วยกลาโหมปปห้าเก้านะฮะ พลตำรวจสุชาติธีระสวัสดิ์ ก็วปอห้าเก้าครับเนี่ย หลักชัยหนึ่งพี่อ้วนเนี่ยให้พี่เล็กหลักชัยสองเนี่ยถามจากพลตำรวจสุชาติธีระสวัสดิ์ พี่หมายได้เลยว่าไอ้ชายแดนไทยพม่ามันเป็นเยี่ยงใด ครับนี่ความจริงนะฮะ ผมบอกมาตลอดไงพี่น้องตชดพี่น้องค่ายดารารัศมี เขาคิดถึงพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะครับ ทำไมเขาคิดถึง ทำไมตำรวจน้ำดีเขาคิดถึงพลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์ พี่ใหม่วบห้าเก้าเนี่ย นัดเจ็ดโมงเนี่ยเราไปหกโมงพี่เขาอยู่สำนักงานแล้วไม่ได้กลับบ้านนะฮะ อันนี้คือความเป็นพี่ใหม่ พลเอกสุชาติธีระสวัสดิ์ วบอห้าเก้าหัวใจเกินร้อยฮะตำรวจน้ำดีคนคนนี้ผมเสียดาย ไม่ได้เป็นพิทักษ์หนึ่งถ้าเป็นพิทักษ์หนึ่งละมึงประเทศไทยไม่ เป็นเยี่ยงนี้ฮะผมก็ไม่รู้นะฮะอันนี้คือ ทุกอย่างเนี่ย มันเป็น เมียรี่จูเตียเขาบอกอะ ผมไม่รู้ว่าไงภาษาจีนก็ต้องไปแปลเอาเองนะเขาก็พูดกับผม แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยครับเพราะอะไรฮะ เพราะ ประเทศไทยของเราเนี่ยพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ เราอย่ายอมให้นักการเมืองไม่ดีนะฮะมาขยำขยี้ ทำให้ประเทศไทยเปื้อน จากทุนเทาจีนเทานะฮะ ท่านดูที่ตอนนี้โฆษณาขายรถเถื่อนรถหลุดรับในเฟซในไลน์ตึม เต็มเลยฮะท่านผู้บัญชาการที่ข้องไปดูได้เลยตาม เฟซบุ๊ก ตามไลน์ตามอะไรนะฮะ ผม ต่อสู้เรื่องนี้มา เพียงลำพังซื้อเวลาหลายสถานีครับถึงเวลามัน ติดอะไรต่อมีอะไรแต่ว่า ตอนนี้ก็เริ่มขยับแล้วผมเห็น ท่านผู้บัญชาการภาคสองท่านใหม่เนี่ยเอาจริงนะครับเอาจริงวปอ หกสองนะครับถ้าผู้บัญชาการภาคสองเนี่ย คือเป็นตำรวจน้ำดีท่านหนึ่งเนี่ยนะฮะ สมัยผมต่อสู้เรื่องราวที่ไม่ดีเนี่ยคุณพ่อท่านก็เป็น ผู้กำกับการเขตนะฮะเอาจริงเรื่องนี้สมัยก่อนสมุทรปราการเนี่ยขึ้นกับเขตสอง อันนี้คือความจริงที่เรา เกิดและเติบโตมาตลอดจนอายุเลยหกสิบปีเนี่ยคนในวัยผมเนี่ย ทำไมเอาหูเอาหน้าเอาตาไปไล่ เราก็จะศึกษาเรื่องแวดวง ทุกๆสีนะฮะสีกากีสีเขียว ทุกสีนะฮะเพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่พ่อหลวงรอเก้าพระราชทานคือ ส่งเสริมให้คนดีได้ปกครองบ้านเมืองมันพิสูจน์ให้เห็นเลยนะฮะ มันจะต่างจากค่าของคนอยู่ที่คนของใคร หรือค่าของคนอยู่ที่คนของนายอันนี้ มันคงจะเหลาเย่เต็มทนนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะ ทุกสังคม มีทั้งดีและไม่ดี เพราะนั้นเราก็ต้องมาเลือกวิเคราะห์การเลือกตั้งคราวหน้าที่จะมาถึงปีเจ็ดสิบหรือก่อนเราต้องเลือกคนดี อย่าเลือกวาทกรรมอย่าคุณดูดิพฤติกรรมนักการเมือง หลังจากลุงตู่ขึ้นหิ้งเนี่ยหรือก่อนลุงตู่ขึ้นหิ้งเนี่ย แต่ละคนก็เริ่มแสดงออกมาแล้วนะฮะ ให้ให้รู้ให้เห็น แล้วก็ย้อนหลังไปเรื่อยๆย้อนหลังไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่เรื่อยขึ้นมา โดยลำดับเราจะมองเห็น พฤติกรรมนักการเมืองบางประเภท พอมีการประกาศใช้ รัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ย ก่อนการเลือกตั้งปีหกสองแล้วก็ จะเห็นยุทธวิธียุทธการต่างๆของแต่ละพรรคการเมืองกลุ่มก้อนการเมือง ให้เห็น และอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่า สื่อสารมวลชนวาทกรรมมีผล ต่อการเลือกตั้งนะฮะ แต่ปัจจุบันเนี่ย ทุกกลุ่มทุกกวนก็พยายามใช้สื่อโซเชียล ใช่ไหมฮะแนะนำตัวเองโฆษณาตัวเองโปรโมตตัวเอง แต่ความจริงเนี่ยยังมีทหารม้า ทหารราบทหารเกณฑ์นะฮะ งานบางงานของบางหน่วยงานก็วันแรกก็ ทหารเกณฑ์เกณฑ์มาพึบ วันที่สองก็ทหารม้าวันที่สามก็ทหารราบราบเรียบเป็นหน้ากองนะฮะ ก็ว่ากันไปครับอยากให้ ทุกคน หันไปมองชาวนาบ้างนะฮะ ผมก็รู้ว่า ขณะนี้ทุกคนเราก็ จับจ้องไปกระแสหลิวจงอีหลิวจงอี้กับ คอนเซนเตอร์กับโน่นนี่นั่นมันมีคำถามว่ามองชิตูเป็นพม่าหรืออะไรฮะเป็นนายพลพม่าหรือนายพลอะไรหรือนายพลกะเหรี่ยงสถานภาพของชเวโกโกเป็นประเทศ หรืออะไรหมดเพราะฉะนั้น การไปมาแบบไร้ร่องรอย ของหลิวจงอีหลิวจงอี้แต่ว่าก็มีหน่วยงาน ความมั่นคงออกมาพูดแล้วว่ามีการประสานงานกับหลิวจงอีหลิวจงอี้มาตลอด แต่สิ่งที่คนไทยกังขาคือชเวโกโกเนี่ยมองชิตูเป็นนายพลนายพลของใครนายพลพม่า เราอยากฟังเมียนมาหรือพม่าแถลงว่าเฮ้ยชเวโกโกเป็นเยี่ยงใด นะฮะอันนี้คือความจริงมินออนไลน์ก็ยังกบดานเงียบแต่ผมเชื่อเลยว่าที่ปรึกษาทางใจนายกอิงเนี่ยลุงโทนี่เนี่ยรู้เรื่องพม่าเป็นอย่างดีเพราะว่า อย่าลืมว่าท่านสัมภาษณ์เกี่ยวข้องกับชนกลุ่มน้อยท่านก็ให้สัมภาษณ์มาหมดแล้วนะฮะอันนี้ก็ ต้องย้อนไปดูบทสัมภาษณ์ของลุงโทนี่ ผู้ครอบครองนายกอิงเนี่ย และต้องไปดูคำสัมภาษณ์ของ องคมนตรีลุงตู่ขณะเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ต่อสู้กับเรื่องไม่ดีคนเดียวเพราะอะไรครับ เพราะลุงตู่ปฏิวัติคนเดียวครับ อันนี้คือความจริงฮะแต่วันนี้เนี่ยประชาชนทั่วประเทศส่วนใหญ่ ต้องลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองครับอย่าหูเบาฮะอย่าหูเบา อย่าไปหลงเชื่อวาทกรรมนะฮะ คิดวิเคราะห์พิจารณาครับ เพราะว่านักการเมืองที่เขาใช้ อะไรต่อมีอะไรมาตกเบ็ดเราเนี่ยไปคิดเอาเองแล้วกันผมไม่อยากพูดนะครับ แต่มันคือความจริง ความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ทีนี้คนไทยส่วนใหญ่ เราจะ มารังสรรค์ประเทศไทยยังไง ให้พ้นจากเงื้อมมือของนักการเมือง ที่ไม่ดีครับ พ้นจากนักการเมืองของขุนนางกังชินนะฮะ เรื่องราวในแม่สอดก็ดีแม่ละมาดพบพระท่าสองยางแม่เสลียงก็ดี ทุกคนรู้หมดนะครับ นะเพราะผมเรียนมาตลอดว่าเรามีเคยมีการทำไม้ไทยพม่าเราเคยมีบริษัทศรีลาศรีลินอะไรเยอะแยะมีรายชื่อหมดลิตรายชื่อเพราะจะมีการประชุม เป็นประจำในสมัยที่มีการทำไม้ไทยพม่าในยุคบิ๊กจิวบิ๊กจอร์ดนะฮะ สองบิ๊กเนี่ยผมว่า ศึกษาเรื่องนี้เพราะว่า มันคือความจริงของประเทศไทย ที่มันเดินต่อเนื่องกันมาเราต้องคิดดูว่า เหมือนอย่างที่พ่อค้าชายแดนแม่สอดเนี่ยเขาพูดว่าปล่อยทำไมให้หนองไหลฝีแตกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องราวของแรงงานพม่าก็ดีอะไรก็ปล่อยไว้ทำไมจนเลอะเทอะหนองแตกฝีแตก หรือเรื่องราวของชายแดนไทยเขมรเนี่ยนะ อ่ะไม่เป็นไรครับทุกอย่างก็แจ่มแจ้งแดงแจ๋ ไปแล้วนะครับวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ข้าการ น้ำดีทุกคนนะฮะ ขอเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศครับ ช่วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะพิจารณา ในการเลือกตั้งคราวหน้านะครับแต่คราวนี้เนี่ย รวมพลัง อย่าให้มีการแก้รัฐธรรมนูญและมาแตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ พชร พูลเจริญภักดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับ
เนี่ยเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ ตั้งแต่เกิดมารู้สึกเส้นประสาทด้านความกลัวมันขาดไปหนึ่งเส้น เวลาทำอะไรแล้ว ไม่ค่อยมีความกลัวเท่าไหร่ เขายิ่งขู่มา เรายิ่งทำ เขา ยิ่งมาต่อรองยิ่งพยายามมาเจรจาเรายิ่งแรงเพราะความถูกต้องเนี่ย มันมีอยู่ มันมีแต่ขาวกับดำครับสำหรับผมเนี่ยเทาๆผมก็ไม่ชอบ ผมว่าต้องจัดการกับสีดำให้สีขาวนี่เกิดขึ้นให้ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมขอความร่วมมือจากสภาอุตสาหกรรม วันนี้เองผมมองว่า เราเนี่ยมีโอกาสที่จะ ทำตลาดใหม่มีโอกาสที่จะพลิกฟื้น ภาคอุตสาหกรรมกลับมาโต กลับมาเป็นพระเอกเป็นเครื่องยนต์ตัวสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตได้นะครับ มาตรการของสภาอุตสาหกรรมที่จะช่วยเหลือฝั่งอุตสาหกรรมรวมไปถึง เอส เอ็ม อี เรื่อง สี่ Go เป็นสิ่งที่ดีมาก Go Digital Go Innovation Go Green Go Global เป็นเรื่องที่ ผมว่าสำคัญมาก แล้วทุกเรื่องเนี่ยผมก็ พยายามช่วย ในพรบกากอุตสาหกรรมแอบใส่เรื่องกองทุนอุตสาหกรรมยั่งยืนไว้ด้วยนะครับ ก็จะมีเงินในกองทุนไปช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี กลุ่มธุรกิจสำหรับภารกิจที่จะเดินหน้าสู่ความยั่งยืน นะครับ เรื่องดิจิทัลผมว่า ทุกคนก็ พยายามช่วยกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับ เรื่อง Go Global น่าสนใจ วันนี้ผมจับมือกับ ผู้พัฒนานิคมทั่วประเทศไทย หกสิบเก้า ผู้พัฒนานิคมตอนนี้จัดทัพใหญ่ เวลาเขามาตีตลาดบ้านเราเขาก็มีล้งใช่ไหมครับ เขามีล้งต่างต่างชาติต่างด้าว วันนี้เราจะมีล้งไทย ผมก็จัดทัพล้งไทยเตรียมไปบุก ตลาดต่างประเทศ วันนี้ผมไม่พูดถึงแค่การดึง ผู้ประกอบการธุรกิจใหญ่จากต่างประเทศมาประเทศไทยแล้วนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องการ จัดลงจัดทัพเพื่อไปบุกตลาดต่างประเทศด้วย ซึ่งผมเชิญชวนครับ สำหรับ ผู้พัฒนานิคมกับกลุ่มบริษัทใหญ่ ผมก็จะจัดเป็นลงไทยไปบุกตลาดต่างประเทศ รวมไปถึงชวนนักลงทุนต่างประเทศมาสู่ประเทศไทย แต่ชวนกับสภาอุตสาหกรรมในขณะที่ เราผมนำทัพใหญ่ไป ตีต่างประเทศหรือนำธุรกิจมาเนี่ย ฝากทางสภาอุตสาหกรรม ช่วยกันทำงานกับ เอส เอ็ม อี กับกรมส่งเสริม กับอุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศครับ ผลักดันเรื่องสี่โกด้วยกัน เตรียมพร้อมธุรกิจ น้อยกลาง เอส เอ็ม อี Small Medium Enterprise ธุรกิจที่เป็นธุรกิจของคนไทยเตรียมความพร้อมครับ เมื่อโรงงานขนาดใหญ่ผู้ประกอบการเม็ดเงินลงทุนเข้ามาแล้วเนี่ย พอตีเข้ามาแล้วเนี่ย เราต้องเตรียมความพร้อมของเราไปทำส่วนแบ่งตรงนั้นมาให้เป็นประโยชน์กับคนไทยให้ได้ครับ เดี๋ยวนี้ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับประเทศทางรัฐบาลรวมถึงตัวผมเองไม่ได้คิดแต่เรื่องภาษี ไม่ได้คิดแต่เรื่องเก็บเงินแต่เราต้องคิดถึงเรื่องการนำเทคโนโลยี ส่งต่อมาถ่ายทอดมาให้กับธุรกิจของคนไทย เรื่องของการสร้างทรัพยากรมนุษย์ ให้เก่ง ให้ทันสมัย ให้มีความอยู่เป็นเพื่อที่จะทำมาค้าขายต่อไปได้ในอนาคตรับงานใหม่ๆที่มีมูลค่าสูงได้ในอนาคตนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ